หึ
อู้
ยังไม่ก่อน้
อู ยเอ้าเดี๋ยวแมงดา
<laughs> ได้บ่
อุ้ย
เบิ่งตัวกุ้ง้
อุ ย โอนวาด
เบิ่งตัวกุ้งครับพี่น้องหลังนี้
โอน
ตัวกุ้งครับผม หลัง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้ามื้อนี้พบกันในเช้าวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะพี่น้อง มื้อวานก็ได้หยุดไปมื้อหนึ่งเด้อจ้า
แม่นครับผมเมื่อวานนี้บ่ได้มีคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยครับผม
แม่นจ้ะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาลงน้ำห้วยจ้ะพี่น้อง
แม่นครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมายามมุงกุ้งเด้อครับผมในเขต
จ้า
ลำห้วยตาม ป่าบ้านหนองเม็กตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้า ลำห้วยลำมืดคือเก่าจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
จ้าตามลุ้นตามชมเลยจ้าว่าสิได้สิหมานบ่ไปจ้า
ครับผมหลังจากที่พ่อกองมาใส่ไว้เมื่อวานนี้ครับผม เอาไปลุ้นพร้อมกันเบิ่งครับว่าสีโศกสีมานหรือบ่สีมานยังแหน่ไปกันครับผม มาลุ้นกันเบิ่งหลังแรกครับผม จะมีไหม
อู้
เอ้า
ปลา
ไปยังประกัง
จ้ะ
อ่าหลังแรกแหกมาของเราครับผม ใส่ทั้งเบิดก็ยี่สิบหลังคือเก่าครับพี่น้อง คือบ่สั่นลงกันเบิดเนี่ย
ฮะ
เบิดเด้นะ
ปลากั้งตัวหนึ่ง <laughs> กับกุ้ง
บ่กุ้งกุ้งฝอยกุ้งฝอย
กุ้งฝอยจ้ะ
งาใหม่ออกแน่
เอาเพิ่นขึ้นหล่นลงทาง
ขาดบ่
<laughs>
ขาดอีหลีนะ
จ้ะ แล้วพอเพิ่นบ่อยู่เนาะ
นี่
ครั้งแรกครั้งแรกก็มันปลากั้งแล้วเนาะ
แม่นครับ กันไปต่อครับผม เป็นยังไงหลังนี้ หึ
อู้
ยังไม่ก่อน
อู้
ปลากลางคือเก่าบ่
ปลากั้งจ้ะ ดีน้ำแห้งเนาะ
นะหลังละโต
จ้า
ขอกลางครับพี่น้อง มื้อนี้เขาใส่ขึ้นมาเทิงแน่
อืม
ก็บ่แม่นใส่ขึ้นมาเทิงก็มาใส่เทิงพู้นแหละแต่ว่าก็ย่างกลับลงไปแถวเก่าก็มีอยู่
จ้ะ
แถวแถวไก่สิเบิดหมู่พู้นล่ะ โอ้เป็นกุ้งฝอยก็มีเนาะ
จ้า ปูหนึ่งตัว คือเอียงทั้งหมด
เอียงนี่เพิ่น เลิกในหั่นน่ะ ลองใส่เบิ่ง เอาเอาเอา
อืมอืม <laughs> ปลากัง
เอาปลากังอีกครับพี่น้อง อ้าว <laughs>
ปูอยู่เถอะนะ
แต่ว่ากุ้งกุ้งก็เป็นกุ้งตัวน้อยเนาะ
จ้ะ บ่ค่อยปานใดเนาะ
แม่น
น้ำเพิ่นยังหลาย
กุ้งนี่ส่วนมากนี่สู้พะลานบ่ได้นำพะลานหินนำนี่
แม่นจ้ะ เพิ่นคือบ่อยากออก ขาขาเพิ่นเนาะ
เป็นยังไงหลังนี้ มีตัวไหม
ปูก็
ปูบ่
พูด
อ่ะถือขึ้นไปครับ ปูหินเนาะหลังนี้
จ้ะ อืม
ลงยากแล้วปูหิน ต่อกันครับผม มาใส่ กลางคืนถือว่ากลางคืนครับพี่น้อง <laughs> มืดแล้ว แต่ว่าตากุ้งก็ มีแน่อยู่หากคือบ่เข้าปานใดเพิ่น เอ้ายังมีบ่ไปยัง
ปลาปลาหยังเขาก็ โอ้ปลาเสื่อม
ปลาเสื่อมครับพี่น้อง ว่าอยู่เพิ่นว่าปลากังมันคือบ่ดีดบ่ดิ้น
บ่ดีปานใดเนาะ
แม่น
ปลาเสื่อมตัวหนึ่งกับกุ้งฝอย บ่ค่อยเข้าเนาะพ่อกอง
แม่น เอ้าก็ยังว่ามาใส่ ห้อยพี่น้องเพิ่นคือแม่นกู้ไปตอนเช้า <laughs> มาใส่ซ้ำเพิ่น นี่มีแต่ห้อยพี่น้องเพิ่นสอนครับผมตอนกลางเว็น <laughs> หวาน หมานอยู่ดอกคือเนาะ
เอาปลา
กล่องเอามาใส่กลางคืนใส่หมุ้งเป็นจังไดบัดนี้
ปู ปู
อ้าว
ปลากั้ง
ปูก็มีปลากังสองตัวน่ะ
เนียนจ้ะ
โอ้ยโครงไก่มันหลุดลงเลยเนาะ
จ้ะ ปูเพิ่นหนีเขาก็
เนี่ยสูตรเก่าครับพี่น้องใส่โครงไก่นำแล้วก็ใส่ ห้ำ
มักปลาแดกเนาะ
เนี่ย
ปลาแดกปลาร้า ฮะบนโต๊ะอยู่จ้ะ
โอ้ปู ส่วนมากใส่บ่ค่อยจมครับมื้อนี้คืน
ปูมาก่อนอีกแล้วพ่อก็
ปูบ่
โอ
อ้าวครับพี่น้องหลังนี้
้
อู้กุ้งแม่นก็
ทั้งกุ้งทั้งปลาทั้งปู <laughs> หลังนี้
แต่ว่าปูสองตัวตัวล่ะ
จ้ะ
แต่ว่ากุ้งถึงแน่ครับหลังนี้ กับปลาขาวบ่
จ้า โอ้เสียง
โอ้สั่นลงมาเบิดเนี่ย
เสียงเกือบเด้อพี่น้องว่าแม่น <laughs> จะถือน้ำเพิ่นเลยดังนะ
แต่ว่าปูหินเขาก็บ่ค่อยได้
อืม
โดนถือไปเนาะแม่กองเนาะ
จ้ะสอง
ได้ก็บ่ปานใด
สองนี้บ่ค่อยได้เพิ่น
นี่ดีโอ้หลังนี้แค่นี้ครับพี่น้อง กุ้งกลางก็มี
จ้ะกุ้งกามกุ้งฝอยเลย
แม่น ปกดีขนาดได้ไหมกอง
อีหลีอีหลอเนาะพ่อของ
เครื่องใบใหม่เก่าเครื่องใบใหม่ใหม่
ปูมาอีกแล้ว <laughs> ปูหิน
โอ้
เป็นจังได้โอ้กุ้ง
เอากุ้งเป็นกุ้งฝอย
กุ้งฝอยเนาะ ตื่มกัน
ถ้าเป็นกุ้งกล้ามตัว ใหญ่ๆก็สิ ไข่แน่เด้
สวดเลยพ่อของ
เพราะมันก็หลายตัวอยู่พี่น้องมันเป็นกุ้งขาวกุ้งฝอย เป็นกุ้งฝอยแหละ แต่ตัวบ่ใหญ่เนาะ ตื่มกัน เอาเอาอย่าเต้นแห้งไก่น้ำแห้ง <laughs> ลุ้นกันต่อครับผมดังนี่
บ่เห็นหยังเลยพ่อของ
ยกขึ้นเบิ่ง
เย
นี่่กุ้งอยู่ตัว
กุ้งจ้ะพี่น้อง
เอาเป็นกุ้งกล้ามหน่อยไหมก้อง
ทั้งกามทั้งฝอยกันอยู่นำกัน
ตื่มกันไปล้างเล็กล้างหน่อยครับพี่หน่อย
แม่นจ้ะ
เมื่อคืนนี่ก็มาเห็นหน่อย พี่น้องมันกูไปแล้วก็
เอ้าถือขอเขียด
คิดเนี่ยอยู่เขียนยัง
เขียดสาย
จมในรังนี่
เห็นตับเต่าตัวยัง
<laughs> ยกขึ้นมาดูสิ กุ้งไหมแม่กองนะ
จ้ะกุ้งกับปลาซิวน้อยเนาะ
แม่น
อืมโครงไก่เพิ่นหลุดลงอีกแล้ว
แต่ก็ยังบ่มีปูมันคือหลุดลง หรือเพิ่นออกไปแล้วบ่
เป็นเศษน้อยๆของเพิ่นจ้ะ สงสัยเพิ่น หลังละเล็กหลังละน้อยเติมกันไปจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
ใช่ละเพิ่นคือบ่ลง
คันเราใส่กุ้งเราต้องเน้นพะลานเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้ะ
จั่งสิถูกแน่ หม้องนี้ฟังสั้นแน่ นี่ๆๆ
เดิม
ระวังเดี๋ยวก็ได้เล่นน้ำนะ ยกขึ้นมาดูสิมีไหม
เป็นจั่งใด
เห็นปลาขาวแล้วตัวหนึ่ง
โอ
เอ้าหลังนี้เป็นปลาเนาะ
้
โอ้กุ้งก็มีวะ
กุ้ง <laughs> กุ้งและปลาเป็นแต่ว่าเป็นกุ้งฝอยเนาะ
เป็นยังไงเป็นยังไง
เพิ่นบ่ทันลงเขาก็เอาใหม่
การยากเนี่ย
หนวดเพิ่นอันนี้เด้
มีหนวดเนาะ
เพิ่นปัก เป็นจั่งใด หลังละเล็กหลังละน้อยอีก
ธรรมดาละเขาใส่ไก่เด้อถือว่าไก่นะบ่ได้ขึ้น ไปสูง
จ้ะ
ปลาก็สิพอหมกอยู่ตัวล่ะ
จ้า อ่ะ
หลังนี้ใส่ตื้นๆบ่ได้ใส่ลึก
อีกอย่าง อู
อู้เป็นสวดอยู่พี่น้องเสียงเพิ่น
้ กุ้งฝอยเนาะ
ถ้าเป็นกุ้งกล้ามนี่สวดแห้งขนาดนี้นี่
แม่นจ้ะ
อ๋อหลังนี้กุ้งฝอยถึกแน่จ้ะ
คนละปลา
หมุนเข้าไปพี่น้อง กุ้งฝอยนี่ก็แซ่บเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
คุณนะอุ้ยแค่นี้จ้ะ เต่าก็มี
จ้า ตัดเต่าสามตัว ดีเลยเนาะผู้กองเนาะ
<laughs>
ดีแฮง
ตกดีขนาดนี้วะ นะยามมากๆก็ยังบ่หลายหลังเนาะ ใกล้สิฮอดแถวเก่าแล้วคุ้นๆอ้าว
ปลา
กุ้งก็มีนะ
จ้ะกุ้งฝอยเนาะ
ตัวงามเลย
แม่นจ้ะ โอน
ใส่ใน หม่องโบกน้ำน้อยๆครับพี่น้อง ตื้น
บ่จมจ้ะเนาะพ่อ
ๆบ่จม
ปู
หาหม่องใส่ยากก็คือนี่ ใส่ ยกขึ้นมาดู
โอ้
อู้กุ้ง
ย
ปลากังตัวนึง
กุ้งตัวใหญ่ตัวหลังนี้พ่อกอง
ในโบกเนาะ บ่ผิดหวังครับพี่น้อง มันใส่ในโบก ถ้ามองเพิ่นมีได้ล่ะ <laughs> เพิ่นบ่ลงนั่นแม่นก็ กุ้งตัวใหญ่ นั่นในมือ
ตัวหนึ่ง อยู่ถึงเอาเพิ่นออก เป็นจังได พอตัวใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง
เห็นนะ เบิ่งกุ้งตัวกุ้งเลย
นั่นจ้ะพี่น้อง ไซบิ๊กไซบิ๊กหลังนี่
ตับเต่าก็มีเนาะ
จ้ะ
พี่น้องอาจจะว่าคุ้นๆแถวเก่าเพิ่นว่าแม่นครับผมแต่ก็ใส่บ่หลายหลังดอก เพราะว่ามุ้งก็ใกล้สิเบิดแล้วมาฮอดแถวเก่า แต่ว่าก็ถือแน่แถวเก่าพี่น้องใส่ขึ้นไปเทิงก็บ่เท่าใดนะแม่กองเนาะ
จ้ะ
เป็นจังได๋หลังนี้ตื้นๆบัดนี้ อ่าเห็นบ่ บ่บ่ผิดหวังคือเก่าครับพี่น้อง
แต่ว่า ปูก็หลายอยู่เนาะ
รอบนี้มีปูเนาะ
เทื่อบ่เป็น
บ่แบบว่าพี่น้องเพิ่นมาสอนล่ะ ส่วนใบไม้ขึ้นจากน้ำเพิ่นบ่มีหม่องสอนนะ ก็เป็นการดีครับพี่น้องใบไม้ขึ้นจากน้ำเพราะว่าก็เฮ็ดให้น้ำเพิ่นดีขึ้นเนาะ
จ้าบ่เน่าเสีย
บ่เน่าเสีย
ป๊าดปูหินโอ้ยกุ้งจ้ะ นี่
เพิ่นหนีบเด้
มันมีหมูไว้เนาะ
แม่น
เอาย่างอยู่ตัวนี้ กรอบหมูเขาก็วางไว้พุ่นเนาะพระลานหินพุ่นเนาะปะกอง
แม่นครับ
เป็นจังไดล่ะ
อุ้ยกุ้งตัวใหญ่อยู่นะ
แต่ว่าบ่หลาย
แต่ว่าบ่หลายตัว
แต่ว่าอุ้ย
กุ้งคือตัวใหญ่แท้
ใหญ่แฮง กำดำเลย
เจ้าใส่เหยื่อมันก็
ดี
เอาออกหรือเปล่า นึกว่าจะ
เพิ่นเอาเหยื่อไปนำ
เอาเหยื่อไป
บ่หลายแต่ว่าตัวใหญ่นะ
เบิ่งตัวเบิ่งเบิ่งอยากเบิ่งตัวใหญ่นี่
ใบไม้ออก เออ
เบิ่งตัวกุ้งพี่น้อง
กล้ามดำเลยจ้ะ
หลังนี้ใส่ในถ้ำครับพี่น้อง <laughs> ใต้หลืบก้อนหินใหญ่
ทำหินจ้ะ เป็นจังใดล่ะ
ยกขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง
ออกบ่ได้เขาก็
เอ้าเอ้าเอ้า
ออกบ่ได้
คือยังเสียงดินเอ้าเอ้าเอ้า
อุ้ย กุ้งเนี่ยนี่
กุ้งบ่
ปูน
บู๊ยครับพี่น้อง เอาเอาเอามาเบิ่งใกล้ๆพี่ เสียงสวดๆว่าเป็นปลาเด้อ
มันจ้ะพี่น้อง เบิ่งโตเบิ่งโตพูนจ้ะ พูนนี่ตัวใหญ่ๆนะ
เนี่ย
กุ้งกล้ามจ้ะถ้าเป็นกุ้งกล้ามมันก็สิสวยจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง
<laughs> เอ้าหลังนี้ถึงแน่ครับ
เอา เดี๋ยว แกะยาก
หลังๆก็ดึงแน่นนี่
จ้ะ เป็นจังใด พูนวาด
เบิ่งตัวกุ้งครับพี่น้องหลังนี้
เดี๋ยวตัวงามๆ
ถือว่าผ่านครับผมหลังนี้
แม่นจ้ะ
อากะเหลืออยู่ สองหลังครับพี่น้อง เอามาลุ้นกันเบิ่งสองหลังสุดท้ายนี่ สิมีโตเพิ่นบ่
น้ำบกแห้งแล้วก็กล่องบ่ได้มาจะกี่มื้อนึงเนาะ
แม่นครับผม อ่ะมาดูกันเบิ่งหลังนี้ก่อนเนาะ
เป็นจังใด อุ้ยเอ้าได้แมงดา
อุ้ยพี่น้อง <laughs> มึงด่าบ่
หวานแล้วหวานแล้ว <laughs> หวานแมงดาแล้วจ้ะพี่น้อง กุ้งกับกุ้งกามเนาะ
กุ้งกล้ามตัวใหญ่เลย คันถือแน่กุ้งกล้ามตัวสีนี่ใหญ่ๆแน่เพิ่นก็สิสวดสวดจังซี่แหละพี่น้อง
แมงดาเพิ่นขึ้นถึง
เอ้ยให้เพิ่นขึ้นไปก่อน
แดดเริ่มส่องแล้วเนาะพ่อกองเนาะ
ช่องที่มองนี่เป็นพระลาน
จ้ะ
เบิ่งตัวกุ้ง้
อุ ย ตัวกุ้งอุ้ยเผาก็มี ทั้งกุ้งทั้ง ปลาซิวเนาะ
ถ้าใส่ลงไปพระลานเลยสิไข่อยู่เนาะแม่กองเนาะ
แม่นจ้ะ
หาบ่เป็นหยังจังแก้มือใหม่โอกาสหน้า
เบิ่งแมงดาเฮา
ใส่ละยังบ่ทันลงอยู่ โอ้ นั่นดิ
ต้องจับเพิ่นออกจ้ะ มันตัวผู้จะบ่กล้อง
มันเป็นแท่งเด้
ตัวผู้ตัวผู้หอมหอม
ตัวผู้ป่ะ
จ้า
อ้าวมานี่เลยพี่น้องหอมๆครับผมอาหารเช้ามื้อนี้
จ้ะ
มาลุ้นกันหลังสุดท้ายพี่น้องมานี่ หลังสุดท้ายหลังที่ยี่สิบ จะเป็นยังไง
อู้ยอกสามชั้น
<laughs>
เป็นจังไดหลังนี่
ยกขึ้นมาดูสิ ตัวไหม
ก็จะคืออยู่ตัวละเสียงเพิ่นโอ
โอ้ยพี่น้อง้
ย
เสือดเสือดอยู่ครับผม
หลังนี้ใส่เหยื่อสองเนาะ
แม่น
กุ้งกลางตัวใหญ่จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ผู้กองขามไปทางบุญก่อน
จ้ะพี่น้อง โอ้
ตัวกุ้งครับผม หลัง
ความสวยจ้ะ
หลังที่ยี่สิบ
หลังสุดท้ายเนาะ
ถ้าเป็นพระลานไก่พระลานแบบนี้แค่นี้พี่น้องกุ้งมันก็บ่ได้มีทั่วไปเด้พี่น้องเห็น ตามที่ใส่มาเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
ก็สิมีเป็นหม่อง
แมงดาเพิ่นพร้อมสิขึ้นแล้วเด้อ
<laughs> กินบ่ได้ดอก เออหลังนี้แค่นี้พี่น้อง ตัวงามใส่สวยๆเลย
แม่นจ้ะ
ครับผม ตอนนี้เราก็ยามมุงครบทุกหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ครบยี่สิบหลังแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวพาพี่พาน้องกลับบ้านเด้อครับบัดนี้ ก่อนกลับบ้านก็ไปสรุปผลงานนำแม่กองครับว่าเฮาสิโศกสิมานหยังแหน่ ไปกันครับผม
มาเบิ่งผลงานกันเลยจ้าดักหมูปลาจ้ะพี่น้องขามคืนเนาะ
แม่น
เอิ้นจ้ะพี่น้องความหมานของเฮา
หมูปลา
กะ
ได้กุ้งได้ปลาได้ปูได้ทั้งแมงดาทั้งตับเต่าพี่น้อง
<laughs> ครบสุดครบเซตจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผมอ่ะพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ
ปลากะ ปลากะอยู่ทางใต้เนาะพ่อกองเนาะเพราะว่าหลังสุดท้ายเฮาก็สิเป็นส่วนหลายสิเป็นกุ้งเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็เลย มีแต่กุ้งอยู่เทิงๆจ้ะพี่น้องโอ้ย ความสวยจ้ะ
กุ้งตัวใหญ่ๆงามๆเด้อพี่น้อง
แมงดากับตัวผู้จ้ะพี่น้องหอมหอมจ้ะ
ตำแจ่วเด้อพี่น้องมื้อนี้แจ่วแมงดา
แม่นจ้ะ
แจ่วแมงดาจากธรรมชาติงามๆหอมๆ
อืมก็ได้เครื่องกระติกอยู่เนาะพ่อกองเนาะมื้อนี้เนาะ
ปลาเสื่อมตัวหนึง แม่นครับผม
จ้าก็ถือว่าหากินหายากมื้อนี้ก็หมานอยู่จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กองกับพ่อกองก็ขอขอบคุณผู้ที่เขามารับชมคลิปช่องแม่กองพาหากินเด้อจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งให้แม่กองกับพ่อกองเด้อจ้ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ารอลุ้นว่าแม่กองกับพ่อกองสิไปหาหยังพิกัดใดหากินในรูปแบบใด ขอบคุณค่ะ
ครับผม จะได้ก็ขอขอบคุณในไลน์ครับผมพอกองกับแม่กองก็ขอขอบคุณในไลน์สำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเนาะ ที่คอย คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้พ่อกองกับแม่กอง ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณแม่ เอฟ ซี ก็ฝากไว้นำคุณแม่อีกครับผมสำหรับคลิปประจำวันที่ยี่สิบหกนะครับเนาะตรงกับวันจันทร์ที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง พอไว้สำหรับนี้ก่อนครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะ ถ้ารอลุ้นกันไหมครับผมว่าคลิปหน้าเราจะไปหารูปแบบใดเนาะหากินแบบใด พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ